ในวันแรกของการรับน้องที่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง คณะวิศวกรรมศาสตร์เต็มไปด้วยนักศึกษาใหม่ที่ตื่นเต้นและกังวล กวิน เด็กหนุ่มที่เพิ่งจบจากโรงเรียนมัธยมปลาย เดินเข้ามาในลานรับน้องด้วยความรู้สึกที่ผสมผสานกันระหว่างความตื่นเต้นและความกลัว เขาไม่เคยคิดว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในมหาวิทยาลัยจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากขนาดนี้ ในขณะที่กวินกำลังมองหากลุ่มเพื่อนใหม่ เขาได้พบกับไนท์ หนุ่มปีสองที่เป็นหนึ่งในพี่ว้ากของคณะ ไนท์เป็นคนที่โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาและท่าทางที่มั่นใจ แต่ในสายตาของกวิน ไนท์ดูเป็นคนที่น่ากลัวและเย็นชา การรับน้องเริ่มต้นด้วยกิจกรรมทำความรู้จักและสร้างความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษาใหม่กับพี่ๆปีสอง ไนท์ได้รับหน้าที่ดูแลกลุ่มของกวิน ซึ่งทำให้กวินรู้สึกกดดันเป็นอย่างมาก ไนท์มักจะมองกวินด้วยสายตาที่เหมือนจะค้นหาอะไรบางอย่างในตัวเขา ในช่วงของเย็นวันนั้น มีกิจกรรมที่ให้น้องใหม่เขียนความรู้สึกและเป้าหมายของตัวเองลงในกระดาษ และแปะไว้บนบอร์ด กวินเขียนด้วยความตั้งใจว่า ผมอยากจะเป็นวิศวกรที่เก่ง และสามารถช่วยเหลือสังคมได้ หลังจากนั้นเขาก็เดินไปแปะกระดาษของตัวเองไว้บนบอร์ด ไนท์เดินมาดูบอร์ดและพบกระดาษของกวิน เขารู้สึกประทับใจในความตั้งใจของกวิน และเริ่มสนใจในตัวน้องใหม่คนนี้ แต่ไนท์ก็รู้สึกถึงความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายในใจของกวิน เขาตัดสินใจที่จะเข้าใกล้กวินและรู้จักเขามากขึ้น ในวันถัดมา กวินได้รับมอบหมายให้ทำงานกลุ่มกับไนท์และเพื่อนๆในกลุ่ม ไนท์ใช้โอกาสนี้ในการทำความรู้จักกับกวินและพยายามเปิดใจให้เขารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น กวินเริ่มรู้สึกว่าความเย็นชาของไนท์เป็นเพียงภาพลวงตา ไนท์จริงๆแล้วเป็นคนที่อบอุ่นและใส่ใจผู้อื่น ในคืนหนึ่ง หลังจากการทำงานกลุ่มเสร็จแล้ว กวินและไนท์นั่งคุยกันที่ริมแม่น้ำของมหาวิทยาลัย ไนท์ถามกวินเกี่ยวกับความฝันและเป้าหมายในชีวิตของเขา กวินเปิดใจเล่าเรื่องราวและความกังวลใจที่มีอยู่ภายใน ไนท์ฟังด้วยความสนใจและให้คำปรึกษาที่ดี กวิน ผมรู้ว่ามันยากที่จะปรับตัวในช่วงแรก แต่คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง และอย่าลืมว่าคุณมีศักยภาพมากแค่ไหน ไนท์พูดด้วยความอบอุ่น กวินรู้สึกขอบคุณและประทับใจในคำพูดของไนท์ ขอบคุณนะครับ ไนท์ คุณทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นมาก ไนท์ยิ้ม ผมเชื่อว่าคุณจะทำได้ดี กวิน ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือ ผมจะอยู่ตรงนี้เสมอ ในคืนที่มีดวงดาวสว่างไสวบนท้องฟ้า กวินรู้สึกถึงความอบอุ่นและความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกับไนท์ เขารู้สึกว่าการพบกันในวันนี้เป็นวันที่เปลี่ยนชีวิต อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นและความสัมพันธ์ที่มีความหมายและซับซ้อนมากกว่าที่เขาคาดคิด หลังจากค่ำคืนที่กวินและไนท์นั่งคุยกันที่ริมแม่น้ำ ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาก็เริ่มแน่นแฟ้นมากขึ้น กวินรู้สึกว่าไนท์เป็นคนที่เขาสามารถพึ่งพาได้ และเขารู้สึกอบอุ่นเมื่อมีไนท์อยู่ใกล้ๆ แต่วันหนึ่ง ในขณะที่กวินกำลังเดินทางไปที่ห้องสมุดเพื่อทำการบ้าน เขาเห็นไนท์ยืนคุยกับหญิงสาวคนหนึ่งที่หน้าตาสวยงาม พวกเขาดูสนิทสนมกันมาก หญิงสาวหัวเราะและจับแขนของไนท์อย่างเป็นกันเอง กวินรู้สึกแปลกๆในใจ เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อไนท์เห็นกวินเดินผ่านมา เขายิ้มและเรียกกวิน เฮ้กวิน นี่แหละยายสาวที่ฉันพูดถึง เพื่อนสนิทของฉันเอง หญิงสาวหันมายิ้มให้กวิน สวัสดีค่ะ ฉันชื่อมิ้น เป็นเพื่อนสนิทของไนท์ตั้งแต่มัธยม กวินพยายามยิ้มและทักทายกลับ สวัสดีครับมิ้น หลังจากนั้นไนท์และมิ้นก็กลับไปคุยกันต่อ กวินรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นคนนอก เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงรู้สึกเช่นนี้ มันเป็นความรู้สึกที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และมันทำให้เขารู้สึกสับสนและเจ็บปวด ในคืนวันนั้น กวินไม่สามารถหยุดคิดถึงภาพของไนท์กับมิ้นได้ เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังตกหลุมรักไนท์ แต่ตอนนี้เขาเชื่อว่าไนท์มีแฟนแล้ว ความรู้สึกนั้นทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร วันถัดมา กวินพยายามหลีกเลี่ยงไนท์ เขาไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกเจ็บปวดไปมากกว่านี้ แต่ไนท์กลับสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของกวิน และเขาเริ่มรู้สึกกังวล กวิน คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมดูห่างเหินจากผมจัง ไนท์ถามด้วยความห่วงใย กวินพยายามยิ้มและตอบกลับอย่างเย็นชา เปล่าครับ ผมแค่มีเรื่องต้องทำเยอะ เลยไม่ค่อยมีเวลา ไนท์รู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็ไม่อยากกดดันกวินมากนัก ถ้าคุณมีอะไรอยากพูด ผมอยู่ตรงนี้เสมอ กวินพยักหน้าและยังคงไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริง ไนท์รู้สึกว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติ แต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเพื่อช่วยกวินได้ ในช่วงเวลานี้ กวินต้องเผชิญกับความรู้สึกที่สับสนและเจ็บปวด เขาต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป หลังจากที่กวินเห็นไนท์อยู่กับมิ้นท์ กวินเริ่มหลีกเลี่ยงไนท์มากขึ้น เขาพยายามทำตัวให้ยุ่งกับการเรียนและกิจกรรมอื่นๆ เพื่อไม่ให้ตัวเองคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไนท์สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของกวิน และเริ่มรู้สึกกังวลและสับสน วันหนึ่ง ในขณะที่ทุกคนกำลังทำงานกลุ่มที่ห้องเรียน กวินขอตัวออกไปทำงานที่ห้องสมุด ไนท์รู้สึกว่าความอดทนของเขากำลังหมดลง เขาจึงตัดสินใจที่จะคุยกับกวินให้รู้เรื่อง ไนท์ตามกวินไปที่ห้องสมุด และเรียกเขาออกมาคุยข้างนอก กวิน คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงเว้นระยะห่างจากผมขนาดนี้ กวินพยายามไม่สบตาและตอบกลับอย่างเย็นชา ผมไม่ได้เป็นอะไรครับ ไนท์ ผมแค่มีงานที่จะต้องทำเยอะเท่านั้น ไนท์เริ่มโมโห คุณคิดว่าผมเป็นเด็กหรือไง ผมเห็นได้ชัดว่าคุณเปลี่ยนไป คุณไม่ต้องการจะบอกผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆหรือ กวินรู้สึกถึงความกดดันและความเจ็บปวดในใจ มันไม่มีอะไรครับไนท์ ผมแค่ ไนท์ขัดขึ้น แค่ไม่อยากพูดกับผมใช่ไหม คุณรู้ไหมผมเป็นห่วงคุณขนาดไหน ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงทำแบบนี้ กวินเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบ ไนท์ ผมคิดว่าคุณมีแฟนแล้ว ผมไม่อยากทำให้ความสัมพันธ์ของคุณยุ่งยากขึ้น ไนท์รู้สึกตกใจและงุนงง คุณพูดอะไร ผมไม่มีแฟน และที่สำคัญคือคุณคิดไปเองทั้งหมด กวินรู้สึกสับสน แต่ผมเห็นคุณกับมิ้นท์ คุณสองคนดูสนิทกันมาก ไนท์ถอนหายใจและพยายามระงับความโมโห มิ้นท์เป็นเพื่อนสนิทของผมตั้งแต่มัธยม ผมคิดว่าผมบอกคุณแล้ว และที่สำคัญคือคุณไม่ควรสรุปอะไรโดยที่ไม่ถามผมก่อน กวินรู้สึกผิดและอับอาย ผมขอโทษครับไนท์ ผมรู้สึกสับสนและกลัวว่าผมจะทำให้ทุกอย่างมันยุ่งยากมากขึ้น ไนท์ยังคงรู้สึกโกรธและพยายามสงบใจ กวิน คุณรู้ไหมว่าการที่คุณเว้นระยะห่างแบบนี้ มันทำให้ผมรู้สึกแย่แค่ไหน ถ้าคุณมีปัญหา คุณควรพูดกับผม ไม่ใช่หนีปัญหา กวินมองเข้าไปในสายตาของไนท์และเห็นความจริงใจและความโกรธที่ส่องประกายอยู่ ผมขอโทษครับไนท์ ผมจะพยายามเปิดใจและไม่ทำให้ความเข้าใจผิดนี้มาขวางเราอีก ไนท์ถอนหายใจอีกครั้ง และพยายามระงับความโกรธ ผมต้องการให้คุณเชื่อมั่นในตัวผมและเปิดใจ เราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน ในขณะที่กวินอยู่ในอ้อมกอดของไนท์ เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัย เขารู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะต้องเข้มแข็งขึ้นหลังจากเหตุการณ์นี้ และพวกเขาจะสามารถเผชิญกับทุกความท้าทายไปด้วยกัน หลังจากเหตุการณ์ที่ไนท์และกวินได้พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ความเข้าใจผิดถูกแก้ไข และความสัมพันธ์ของพวกเขาก็กลับมาใกล้ชิดกันเหมือนเดิม ไนท์รู้สึกว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนมากขึ้น คืนหนึ่งหลังจากการเสร็จจากการเรียน ไนท์ชวนกวินไปนั่งเล่นที่ริมแม่น้ำของมหาวิทยาลัยอีกครั้ง ที่นั่นเงียบสงบ และมีดวงดาวส่องแสงอยู่เต็มท้องฟ้า กวินรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขเมื่อได้อยู่กับไนท์ ไนท์หันมามองกวินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใย กวิน ผมมีบางอย่างอยากจะบอกคุณ กวินรู้สึกถึงความจริงใจในน้ำเสียงของไนท์ อะไรหรอครับไนท์ ไนท์สูดลมหายใจก่อนจะพูดว่า ตั้งแต่เราพบกันในวันแรก ผมรู้สึกถึงความพิเศษในตัวคุณ ผมรู้ว่าคุณมีบางอย่างดึงดูดผม ในช่วงเวลาที่เราได้รู้จักกัน ผมรู้ว่าผมตกหลุมรักคุณ กวินรู้สึกหัวใจเต้นแรง ไนท์จับมือของกวินและมองเข้าไปในตาของเขา กวิน ผมรักคุณ และผมอยากให้เรามีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ผมอยากขอคุณเป็นแฟนของผม คุณจะยอมรับไหม กวินรู้สึกน้ำตาคลอเบ้าและหัวใจอบอุ่น ไนท์ ผมก็รักคุณเหมือนกัน ผมรู้สึกถึงความพิเศษในตัวคุณตั้งแต่วันแรกที่เราได้พบกัน ไนท์ยิ้มและดึงกวินเข้ามาในอ้อมกอด ขอบคุณนะกวิน ผมดีใจมากที่คุณรู้สึกแบบเดียวกัน ทั้งสองนั่งกอดกันอยู่ใต้ท้องฟ้าที่มีดวงดาวส่องแสง กวินรู้สึกถึงความอบอุ่นและความสุขที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ไนท์และกวินรู้ว่าพวกเขาจะสามารถเผชิญกับความท้าทายนี้ไปด้วยกัน และความรักของพวกเขาจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ในคืนนั้น ไนท์และกวินเดินกลับไปที่หอพักด้วยกัน พวกเขารู้สึกถึงความสุขที่ล้นใจและมองอนาคตด้วยความหวังและความรัก พวกเขารู้ว่าพวกเขามีคนที่สำคัญอยู่เคียงข้าง และไม่มีอะไรที่จะสามารถทำลายความสัมพันธ์นี้ได้ จบแล้วนะคะ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ